ตำนานพระนครคีรี พระราชวังบนยอดเขาแห่งเพชรบุรี พระนครคีรีหรือที่รู้จักกันในชื่อ เขาวัง เป็นพระราชวังบนยอดเขาที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรี พระราชวังแห่งนี้มีตำนานเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์หลายพระองค์รวมถึงสมเด็จพระนเรศ ตำนานเล่าว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระนเรศทรงใช้เขาลูกนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเนื่องจากสามารถมองเห็นข้าศึกที่เข้ามาทางทะเลได้จากระยะไกลพระองค์เคยเสด็จมาประทับที่นี่ก่อนออกศึกเพื่อวางแผนป้องกันเมืองจากศัตรู ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่พระองค์ทรงเห็นว่าเขาแห่งนี้มีชัยภูมิงดงาม จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระนครคีรีขึ้นเป็นพระราชวังฤดูร้อนบนยอดเขาถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนได้แก่ พระราชวังและที่ประทับของพระมหากษัตริย์ วัดพระแก้ว ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หอดูดาวเพื่อใช้สังเกตดวงดาว และสภาพอากาศ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าว่าในคืนเดือนเพ็ญบางครั้งสามารถเห็นเงาของนักรบโบราณบนยอดเขาว่ากันว่าเป็นดวงวิญญาณของนักรบในสมัยพระนเรศที่ยังคงปกปักรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ